สวัสดีครับพี่บินเพื่อนนะผมอยู่ที่ Honda นัดพบบางใหญ่สาขาวัดไทรใหญ่นะครับวันนี้ต่ออีกคลิปหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบหก นะครับทั้งสองสีนี้คือเป็นรุ่นเดียวกันก็คือเวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบหก ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นล้อซี่ลวดนะฮะล้อซี่ลวดด้านหน้าล้อซี่ลวดด้านหลังเป็นดิสเบรกหน้านะฮะเป็นดัมเบรกหลังนะครับจะบอกอย่างนี้นะครับก่อนหน้านี้ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันจะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะพอเป็นปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยสีแดงยังคงอยู่แต่เอาสีดำมาแทนสีน้ำเงินนั่นเองนะอันนี้คือครบสีแล้วนะสีน้ำเงินไม่มีแล้วนะนะครับราคาค่าตัวเขานะฮะตัวนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทราคานี้รวมจดทะเบียนพรบให้เรียบร้อยนะครับมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะตัวนี้นะสิ่งที่เพิ่มเติมในเรื่องของระบบเบรกที่เป็น combine brake นะครับสังเกตนะพี่ๆนะขออนุญาตนะฮะใช้เท้านะฮะเหยียบเบรกปุ๊บสังเกตนะเห็นไหมเบรกหน้ามันจะมีการขยับนะครับก็คือเป็นตัว combine brake นั่นเองเนื่องด้วยว่าปีใหม่ๆมานี้ที่เป็นรถเวฟร้อยยี่สิบห้าหรือร้อยยี่สิบห้า ซี ขึ้นไปเนี่ยนะฮะหรือเป็นตระกูลร้อยยี่สิบห้านะครับเขาจะใส่ระบบ combine brake เข้ามาให้นะเวลาเหยียบเบรกหลังปุ๊บนะเบรกหน้าทำงานด้วยตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเบรกหลังทำงานอ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเบรกหน้าทำงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้เบรกหน้าแล้วก็บีบเบรกเข้าไปอีกนะฮะก็เพิ่มระยะหยุดรถได้สั้นลงนั่นเองนะครับราคาค่าตัวก็คือ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับตามที่แจ้งเลยจะซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้นะครับแล้วก็มี ยู เอส บี Type C พร้อมเลยตัวนี้ถือว่าโอเคนะเป็นระบบไมดิจิตอลนะครับเดี๋ยวให้ดูฮะ ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับแล้วก็กุญแจตรงนี้เปิดเบาะตรงนี้นะครับอ่าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักมาได้เลยนะหรือเข้ามาที่ Honda นัดพบบางใหญ่สาขาวัดไทรใหญ่ได้เลยถ้าอยากดูค่างวดฟรีดาวนะเริ่มต้นฟรีดาวผ่อนได้ถึงสี่สิบแปดงวดตามนี้ครับพี่ๆ